ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มาไล่เหมือนเดิมนะคะ คงไม่ช้าเกินไปถ้าเกิดว่าจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ วันนี้พี่ก็มาไล่เหมือนเดิมค่ะ มากับพระเอกไข่ตุนนั่นเอง ช่วงปีใหม่เนี่ยไข่ตุนรู้สึกว่าจะสมบูรณ์ขึ้นมานิดนึง เนื่องจากว่ามีอาหารสมบูรณ์นะคะ กินอย่างเดียวค่ะ ปี หกสิบห้า นี้พี่ก็ตั้งเป้าว่าจะดูแลสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนเช้าๆก็จะมาออกกำลังกายค่ะกับน้องหมาแล้วก็ผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ กับพื้นที่การทำเกษตรเล็กๆของไร่ซาไกนะคะ พี่ก็จะผลิตอาหารเท่าที่ความสามารถของตัวเองแล้วก็เวลาจะเอื้ออำนวยค่ะ และไม่ลืมความสุขเล็กๆนะคะ กับน้องหมากับไร่ซาไกมาฝากทุกท่านที่ติดตามไร่ซาไกนะคะ วันนี้น้องหมาเนี่ยค่ะ ก็ลงไปเล่นน้ำแต่เช้าเลยไข่ตุ๋นไปกินน้ำในสระที่พี่ปลูกแหนแดงเอาไว้นะคะ ส่วนมองเห็นไกลๆโน้นเป็นเจ้ามอมค่ะ วิ่งลงน้ำเล่นแต่เช้าเลย รู้สึกว่าน้องหมาจะมีความสุขมากเวลาที่มาไล่นะ ก็เหมือนกับพี่นั่นแหละค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่มาไล่ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างแล้ง พี่ก็ต้องมาเติมน้ำในสระให้กับแหนแดงค่ะ แล้วก็ยังมารดน้ำต้นไม้อีกนิดหน่อยนะคะ ที่พี่ปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้มากเกินไปช่วงนี้ต้นไม้อาจจะไม่รอดค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำไม่ทั่วนะคะ พี่ก็เลยปลูกให้พอดีกับแรงตัวเองที่จะมารดน้ำได้นะคะ ความคิดของพี่คือหนึ่งวันเนี่ยอยากจะทำสักสิบอย่างหรือยี่สิบอย่างค่ะ แต่เวลาเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่าง ทำทำไปต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ จะไม่ตึงเรื่องงานจนเกินไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตึงเกินไปก็จะทำให้จิตใจเราเนี่ยเคร่งเครียด เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเดินทางสายกลางค่ะ และพี่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายที่แข็งแรงในปี หกสิบห้า นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามไร่ซาไกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ